ก็สวัสดีนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือแหลมแท่นนะครับ เพื่อนๆที่ไม่เคยเห็นหรือใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบน ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศชายหาดใกล้ๆบางแสนตรงจุดที่แหลมแท่นนะ มันเป็นเช่นไร เดี๋ยวผมจะพาเดินดู ก็บางคนก็อาจจะบอกว่า ทะเลแค่นี้ก็มาถ่ายให้ดู ก็ อย่าว่ากันครับ ก็มีคนอีกจำนวนมาก ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน จะเห็นชีวิตสัตว์เล็กๆน้อยๆ กุ้งหอยปูปลาหอยที่ติดกับก้อนหิน ซึ่งต่อไปในอนาคตเป็นล้านล้านปี พวกนี้จะเป็นซากฟอสซิลครับ แม้กระทั่งอยู่ภูเวียงหนองบัวลำพูก็เห็นซากหอยพวกนี้แหละ ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ ที่เห็น อันนี้เขาจะมีการจัดงานอะไรสักอย่าง เขาจัดเตรียมงาน จะจะให้ดูบริเวณ เขาสามมุก ฝั่งโน้นครับ จะให้ดู ก็มีคนมาตกปลา ไม่รู้ว่าน้องเขาจะได้ปลาอะไร ตรงที่น้ำขุ่นๆก็คือน่าจะเป็นดินครับ จุดที่ตื้น ทางโน้นก็มีคนตกปลา ครับ ทะเล จุดที่ไม่มีภูเขาก็สุดลูกหูลูกตาเหมือนกัน จุดโน้นก็เห็นเรือ เรือวิ่ง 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 นั่นก็คือเขาสามมุก เดี๋ยวผมจะพาเดินเลียบชายหาด ออกไปตรงนี้ด้วย ตรง แหลมแท่น สำหรับคนไม่เคย เห็นไม่เคยมา ก็จุดนี้สมัยก่อนผมเคยมาแต่เขาไม่ได้ทำตรงที่ผมเดินอยู่นี่ก็ยังไม่ทำนะครับ ก็เป็นทะเลที่ไม่มีอะไร รองรับเหมือนข้างล่างที่ผมถ่ายให้เห็นนี่จะเป็นแบบนี้ ก็ เห็นเพื่อนๆ เอฟ ซี คนหนึ่งช่องธันวาพาลุยครับ เขาก็มาถ่ายหอยแมลงภู่ เขาคงไม่ได้มาถ่ายจุดนี้หรอกครับ เขาถ่ายจุดอื่นที่เขาเลี้ยง โอ้คลิปนั้นคลิปปังของเขาเลยคลิปเดียว มียอดวิวล้านกว่าวิวเลย ของธันวามาลุยครับ ก็ เป็นเพื่อนกันน่าจะสองปีกว่าเลยครับ เพราะว่า ตอนแรกทำใหม่ๆ ก็รุ่นแรกๆที่ผมกดติดตาม เขาก็อาจจะติดตามผมมั้งครับ ผมไม่รู้เพราะว่าเขาปิดส่วนตัวไว้ นี่ฮะ เป็นซากหอย มันเหมือนลูกหอยแครงหอยนางรมที่มันติดกับหินเลยครับ ก็อันนี้ ถ้าถ้าหลงเอาไปไว้กลางป่ากลางเขานี่ก็ ก็คงจะฮือฮาอยู่เหมือนกันครับ <laughs> ก็มีแต่ซากหอยซากหอยครับติดอยู่กับหิน เนี่ย เนาะ นี่ก็เป็นจุด ตรงแหลมแท่นครับ ถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้ออกมาก็ไม่น่าเดินไม่น่าเที่ยวเหมือนกันเท่าที่ผมผมดู เพราะทางลงก็มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเดินดูขึ้นข้างบน แหลมแท่น ฝั่งมันก็เป็นถนนฝากอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ค้าขายกันครับ ขายของ อันนี้ก้อนหินนี้เมื่อก่อนนี้เขาจะเป็นสัญลักษณ์ของแหลมแท่นนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์อยู่เพราะว่า ตรงนี้เขาบอกคำว่าแหลมแท่น แหลมแท่นแหลมแท่นเป็นโลโก้ของที่นี่ เช็คอินจุด หนึ่งของแหลมแท่นมาอยู่ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้เหมือนทำยังไม่เสร็จครับ ไม่มี พื้นทางเดินให้เดินออกไป หรือมันเคยเสร็จแล้วมันล้าง ไม่แน่ใจ จุดนี้ก็จะมี ธงทิวธงชาติอาเซียนครับ จัดแสดง ธงชาติอาเซียนทั้งหมด เมื่อกี้เห็นนักตกปลาเขาเดิน เขาก็คงเดินไปตามทางเดินประเภทนี้ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปนิดนึงแต่ อย่าตกก็แล้วกัน ถ้าตกผมก็ซวยละครับ เขาเดินประจำเขาไม่เป็นไรตกก็เจ็บแล้วครับ ข้างล่าง ผมเข้าใจว่าน่าจะเคยก่อสร้างครับเพราะว่าคอนกรีตนั้น มีเสริมใยเหล็กอยู่ข้างในมันอาจจะพังไปแล้ว คงจะไม่เดินไปถึงโน่น เดินไปก็นี่แหละครับ เป็นสิ่งก่อสร้างที่เขาทำทำยังไม่เสร็จผมไม่กล้าเสี่ยงไม่เสี่ยงดีกว่า ก็จะเห็นให้เห็นหอย ที่มันเกิด นี่ครับน้ำเค็มกับเหล็กมันผูกกันไม่ได้ เป็นสนิมหมดเลย จะพาเดินดูไปเรื่อยๆฟากฝั่ง มีคนลงไปหาหอย <laughs> ผมคงลงไปดู จุดที่เป็นน้ำขุ่นน่าจะเป็นน้ำตื้น ซัดน้ำออกมา มุมนี้ก็เป็นหินธรรมชาติไม่ได้ขนมา เป็นแบบนี้ มีคนลงเล่นน้ำจุดนี้ด้วยเขาไปหาหอยครับไม่ได้เล่นน้ำ หรือเปล่า เราดู มีคนลงไปหาหอยอ้าวเมื่อกี้เห็นอยู่หายไปไหน เขาดำน้ำนี่ครับโอ้เขาดำน้ำหาหอยกัน ไกลๆถ้ามอง ไกลๆจะเห็น จะให้ดู ตรงจุดมุม โอ้คนลงเล่นน้ำลึกหาหอยมันกันลึกอยู่เหมือนกัน นะตรงนั้นหาหอยจริงๆครับก็ใส่ถุงมือหา อันนั้นที่ต่อจากแหลมแท่นไปจะเป็นชายหาดบางแสนนะครับชายหาดบางแสนก็เกือบสองกิโลความยาว ตรงจุดแหลมแท่นก็มีโต๊ะเตียงเก้าอี้ ไว้ให้เช่านั่งทานอาหารเขาบอกว่าจุดนี้ คนจะลงยามเย็นมันหมายความว่ากลางคืนเป็นที่นั่งรับประทานอาหาร ประมาณเดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศที่แหลมแท่น ก็มีเสียงของ รถหาเสียงแทรก ตรงนี้น้ำใสดีนะครับ ก็เป็นตอนน้ำทะเลมันขึ้นมา ตอนน้ำขังตอนมันลง อันนี้จุดนี้จะผมจะให้ดูตรงนี้เป็น เตียงผ้าใบที่เข้ามากาง ให้คนเช่านั่งทานอาหารครับ มีนกมาหาจับหอยจับปูอยู่เหมือนกัน ตรงโน้นคนลงไปหางมหอยครับมีถุง หาหอย เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูจุดมุมโค้งตรงที่จะเชื่อมต่อบางแสนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ตรงนี้ ต่างจากหาดบางแสนอยู่ หาดบางแสนจะไม่มีหินโขดหิน ก้อนแบบนี้ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นหินที่ธรรมชาติของเขา ไม่น่าจะได้ขนมา แบบนี้ ก็เป็นภูมิทัศน์ที่แตกต่างที่อยู่ชายหาดแนบแนบแนวเดียวกันใกล้กรุงเทพ ขับรถจากบ้านมาไม่ถึงชั่วโมงเลย นี่ครับจุด ที่ตอนต่อก็ยังเรียกส่วนจุดนี้เป็นส่วนต่อของแหลมแท่นอยู่ครับ ความแตกต่างก็มันจะไม่มีชายหาดและจุดนี้ มันเหมือนจะเป็น ที่มารวมของขยะเลย ที่จุดนี้ ครับผมถึงบอกว่าอ่าวบางแสนนี่หาดบางแสน ที่เลยจากสิ่งก่อสร้าง ที่ทำแท่นทางเดินปูนไปโน้นเป็นบางแสนทั้งหมดครับ ยาวประมาณกิโลสองกิโลไป คนก็มาเล่นน้ำเยอะพอสมควรครับ เพราะเป็น ไม่ใช่วันหยุดนะครับ วันนี้เป็นวัน ธรรมดาแต่มันเด็กปิดเทอมแล้วมันอยู่ใกล้กรุงเทพครับส่วนมาก ก็งั้นแหละครับ ก็พาลูกหลานมา ดูทะเล เล่นน้ำทะเล ทะเลใกล้กรุงเทพที่สุดก็น่าจะจุดนี้แหละครับ ที่สามารถเล่นน้ำได้ดี และจุดที่ผมเยืนอยู่นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแหลมแท่นไปจนถึงโน่นครับ ก็ แปลกอยู่เหมือนกัน เพราะว่า ตรงชายหาดบางแสนตรงนั้น ผมก็ว่าน่าจะมีขยะเข้านะครับ แต่มันอยู่ในเขต ก็เทศบาลเขาก็คงจะลงทำความสะอาดทุกเช้า ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น ส่วนที่ไม่ทำความสะอาดมาก็เนี่ยครับ ก็ที่เห็นอยู่นี่คือขยะที่มันมา ตามทะเลนั่นแหละครับ ก็มากอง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 อยู่ประมาณนี้ เนี่ย ส่วนที่ผมต่อมาถ้าได้ดูจากต้นคลิปแหลมแท่นทางโน้นจะไม่มีขยะกอง เพราะว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่เว้าออกมาจากทะเลแล้วก็มัน ยื่นออกมาขยะมันก็เลยมากองอยู่จุดนี้ ส่วนคนที่เห็นมองไกลๆไม่รู้กล้องถึงหรือเปล่า คนก็ ลงไปหาหอยครับ น้ำขุ่นๆก็ได้บ่งบอกว่า น้ำทะเลจุดที่เข้าไปมันไม่ลึกครับเป็นน้ำตื้นแล้วก็เป็นน่าจะเป็นดินโคลนน้ำถึงสีขุ่น ส่วนทางโน้นมันเป็นดินทรายครับถ้าได้ดูตามประวัติเหมือนเขาก็ขนทรายมามาลงเองเหมือนกันนะครับทางโน้นทำเป็นทรายหาด เพราะว่ามันเป็นจุดเดียวเลยจาก โขดนั้นหินนั้นไปก็เป็น หาดทรายไปเลย ครับผมจะให้ดูทะเลมุมไกลๆไกลๆไกลๆที่เห็นเป็นซากตอไม้เห็นไกลๆในกล้องอาจจะไม่เห็นครับเป็นที่เลี้ยงหอยแครงหอยแมลงภู่ของเขาครับ ตอนนี้ก็มันเหมือนคนบริโภคเยอะคนเลี้ยงน้อยหอยแครงมันถึงได้โลละร้อยโลละร้อยห้าสิบครับ ผมยังจำความได้ปี สี่สามแปดถึง ถึงสี่แปด หรืออะไรสี่ห้าผมก็ยังจำได้อยู่ครับว่าผมเคยกิน ยังกินสามโลร้อย ตอนปีก่อนปีสี่ศูนย์ผมกินกิโลละสิบห้าบาทประมาณนั้นหอยแมงภู่หอยแครง ตอนนี้แบบนั้นไม่มีอีกแล้วครับเหมือนคนจะเลี้ยงน้อย มาให้ดู คนที่เข้ามาใครไม่เคยเห็นแหลมแท่นหรือหาดบางแสน ก็ดูครับเผื่อมีโอกาสอยากมาเที่ยวคนที่อยู่บนดอยคนที่ไม่เคยมาก็ หลายล้านคนครับ โดยเฉพาะพี่น้องทางฝั่งลาวก็อาจจะไม่มีโอกาสได้มาเห็นก็ดูตามคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับ เพราะทางฝั่งลาวเป็นประเทศ เพื่อนบ้านของเราที่ไม่มีชายทะเลมา ติดต่อก็น่าเห็นใจเหมือนกัน คนที่มาทำงานในเมืองไทยก็อาจจะได้มาเที่ยวมาเห็น นะครับ ประมาณนี้ชายทะเลบางแสนคนเริ่มมาเล่นน้ำเยอะแล้วครับเยอะเยอะ ส่วนตู้เตียงแถวนี้ก็ มีคราบคราบน้ำเค็ม ติดตามที่นอนครับ เอ่อชายหาดบางแสนกับแหลมแท่นจะต่างกันเขาบอกว่าบางแสนนั่นคนมาเที่ยวกลางวันกินครับเสร็จจากกลางวันตอนกลางคืนเนี่ยแหลมแท่น จะเป็นคนมานั่งทานอาหารตอนเย็นถึงกลางคืนเขาเขาว่าอย่างนั้นครับก็เหมือนกับว่าเป็นซีฟู้ดตอนเย็น น่าน่าจะใช่ดูรูปแบบมันเหมือนเป็นอย่างนั้น ก็ดีเหมือนกันเลทช่วงเวลา สวยงาม สวยงามเพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ที่นี่คือแหลมแท่นครับ